นี่ครับวิธีการ เอาต่อนะครับสดๆร้อนๆครับ อยู่บนบ้านนะครับ บนบ้าน ตอนนี้ได้ทำการระงับ ตัวแม่มันอุดรูเรียบร้อยครับผม อุดรูเรียบร้อยครับ ตอนนี้เดี๋ยวจะทำการเอา ใส่ กระสอบไอ ถุงข้าวสารนะครับผมนี่ เราจะทำการตัดเลยครับ โอ้ เสียงมากเลยครับงานนี้ นี่ครับเอาสดร้อนๆตอนนี้มันเงียบหมดแล้วครับ ตอนนี้เงียบหมดแล้วครับ ตัดเลยนะครับตัดเลย เงียบหมดแล้ว ตั้งกล้อง เดี๋ยวสลับกล้องก่อน สลับกล้องก่อนครับผมตัดเลยครับ ตอนนี้ผึ้งสลบแล้ว ผึ้งสลบหมดแล้วครับ ตัดเลยใช่ไหม ตัดเลยตัดเลย ตัดเลยนะทำการตัดเลย นี่ครับ ตัดเลยครับผม เสียงมากเลยครับ เสียงมากเลยครับ ตอนนี้ ตัดเรียบร้อยแล้วครับ นี่ครับ ตอนนี้ขึ้นเข้า ถุงปุ๋ยเรียบร้อยครับผม ตอนนี้สลบอยู่ นี่มัน ใส่เลย ใส่ถุงปุ๋ยเรียบร้อยครับ นี่ครับ สำเร็จแล้วครับผม ไม่รู้มาอยู่ตอนไหนครับ ตอ ตัดสดๆ ร้อนๆ ครับ เอาสดๆ ร้อนๆ เลยครับ ฮะ เอ๊ะ ลองสิ เอาออกเลยบ่ ไม่รู้ว่าตอมาอยู่ตอนไหนครับ ก็ว่า อยู่ในบ้านไม่ดิบไม่ค่อยดีก็เลยเอาออกครับผม สดๆ ร้อนๆ เลย ฮะ ตอนนี้ทำการใส่กระสอบเรียบร้อย เดี๋ยวแป๊บนึงครับผม ทำการผูก มันตื่น เดี๋ยวมันตื่นนะ เอาแล้วก็เอาไปเคาะทิ้งเลยใช่ไหม เดี๋ยวเอานี่ออกก่อน โอ้ย มาอยู่ตอนไหนวะ จุดไม่ได้ครับ อยู่ในบนบ้าน สดๆ ร้อนๆ เลย ไม่ต้องจุด ผ่านครับ ทำการลง อยู่บนบ้านนะครับ ที่สูงนะครับ เอาไง ไง มาเอา มาเอา เร็วๆ เดี๋ยวมันตื่น เดี๋ยวมันตื่น เอสนะโรไอจี เอจีลอโดเทไป เอาไปปล่อย ให้โยนลงเลยเด้ โยนลงเลย โยนลง จี เอตัวอ่อนในล้อเลยจีโปร อีดงเห็นมาเฮ้ย อีสิเกยล้อ บีอีมอ เอ็นเกยล้อ ตัวอ่อนไหน ตัวอ่อน กันอ่อนๆ ไหน เดี๋ยว ก็จบแต่เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับผม